จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือเรียกสั้นๆว่า อยุธยาเมืองเก่าของประเทศไทย มีสถานที่ที่รวบรวมประวัติศาสตร์เก่าแก่มากมายเอาไว้ ทั้งโบราณสถาน โบราณวัตถุอันรุ่งเรืองในสมัยอดีตกาล ทำให้เมื่อเราได้ลองมาสัมผัสกับศิลปะเหล่านั้น ก็เหมือนได้หลงไปอยู่ในยุคในรัชสมัยนั้นจริงๆ ซึ่งมรดกอันล้ำค่ายิ่งของอยุธยามิได้ตกทอดมาเพียงศิลปะวัฒนธรรมทางวัตถุที่สามารถมองเห็นจับต้องได้เท่านั้น แต่ยังประกอบด้วยรสชาติทางวัฒนธรรมอันเสพได้ด้วยความละเอียดอ่อนทางจิตใจ ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยอีกด้วย แต่ก่อนที่จะท่องไปในเทศกาลอันยิ่งใหญ่ และเป็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองอยุธยาอย่าง งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักของการมาครั้งนี้ เราสามารถไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ครั้งเก่าของอยุธยา ด้วยสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ อย่างพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ซึ่งได้ทำการสร้างขึ้น เพื่อเก็บรักษาจัดแสดงโบราณวัตถุที่พบจากกรุพระปราง วัดราชบูรณะ และโบราณวัตถุที่พบในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เช่น เศียรพระพุทธรูป พระพุทธรูปสมัยทวารวดี สุโขทัย อยุธยา อู่ทอง และเครื่องปั้นดินเผาเครื่องถ้วย รวมไปถึงพระบรมสารีริกธาตุที่ได้ขุดพบในพระปรางวัดมหาธาตุ และยังมีเรือนไทยที่ระลึกพระยาโบราณราชธานิน ซึ่งล้วนแต่มีความงดงามและคุณค่าทางศิลปะ ควรค่าแก่การรักษาเป็นวิทยาทานแก่บรรพชนรุ่นหลังยิ่งนัก และนอกจากโบราณสถานที่เป็นสถานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอยุธยาแล้ว อยากให้คุณได้ลองแวะเวียนเปลี่ยนบรรยากาศมาเยี่ยมชมอีกหนึ่งสถานที่ ที่แนะนำคือ พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกริกยุ้นพันธ์ซึ่งเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหลังใหญ่2ชั้น สูงโปร่งทาสีขาวทั้งหลัง มีประตูหน้าต่าง แบบบ้านสมัยเก่าทาสีฟ้าดูสดใส ภายในแบ่งเป็น2ชั้น เมื่อก้าวเข้าไปสู่ตัวพิพิธภัณฑ์ด้านใน ก็จะพบกับสิ่งของจัดแสดงไว้มากมาย ซึ่งอาจารย์เกริกได้ใช้เวลาร่วม 20 กว่าปีในการสะสม โดยชั้นล่างของอาคารจะจัดแสดงของเล่นไทยยุคเก่าในสมัยสุโขทัย อยุธยา และสมัยรัตนโกสินทร์ และมีพวกข้าวของเครื่องใช้ คนไทยยุคโบราณ ตั้งแต่ 100 ปีย้อนลงมาถึง 30 ปีที่แล้ว มีของโชว์มากมาย เครื่องเงิน ภาพพิมพ์โบราณ เครื่องรางของขลัง เครื่องแก้วอายุหลายร้อยปี ในส่วนของชั้น2ก็จะพบกับโมเดลการ์ตูนขนาดใหญ่ หลากหลายตัวที่คอยยืนต้อนรับอยู่ และก็จะได้พบกับเหล่าของเล่นจำนวนมากมาย ที่ถูกจัดแสดงไว้ในตู้กระจกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูละลานตาไปหมด เรียกว่าได้มีความสุขกับการได้ชื่นชมกับเหล่าของเล่นและข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณ ที่มีคุณค่าอยู่ในตัวกันอย่างเต็มอิ่ม ควรค่าแก่การมาเยือนสักครั้ง ถ้าได้แวะเวียนมาจังหวัดอยุธยา แต่ที่ขาดไม่ได้สำหรับการเดินทางครั้งนี้ อยากจะให้คุณผู้ชมแวะมาที่วัดมหาธาตุซึ่งตั้งอยู่เชิงสะพานป่าถ่าน สร้างในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 1927 สมเด็จพระราเมศวรโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ใต้ฐานพระปรางประธานของวัดมีความสำคัญยิ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุใจกลางพระนคร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังเป็นที่พำนับของสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายคามวาสีจึงได้รับการก่อสร้างและดูแลตลอดเวลา พระปรางวัดมหาธาตุถือเป็นปรางที่สร้างในระยะแรกของสมัยอยุธยาได้รับอิทธิพลจากปรางขอมชั้นล่างก่อสร้างด้วยศิลาแลงแต่ที่เสริมใหม่ตอนบนเป็นอิฐถือปูนแต่ขณะที่ยอดพังลงมาเหลือเพียงชั้นมุกเท่านั้นจึงเป็นที่น่าเสียดายเพราะมีหลักฐานว่าเป็นปรางที่มีขนาดใหญ่มากและก่อสร้างอย่างวิจิตรสวยงามมากแต่สิ่งที่น่าสนใจในวัดมหาธาตุอีกอย่างคือเศียรพระพุทธรูปหินทรายซึ่งมีรากไม้ต้นโพปกคลุมอยู่โดยเศียรพระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปหินทรายเหลือแค่ส่วนเศียรสำหรับองค์พระนั้นหายไปและเป็นเศียรพระพุทธรูปศิลปะอยุธยาวางอยู่ในรากโพข้างวิหารรายทั้งนี้เข้าใจว่าเศียรพระพุทธรูปนี้จะหล่นลงมาอยู่ที่โคนต้นไม้ในสมัยเสียกรุงจนรากไม้ขึ้นปกคลุมทำให้มีความงดงามแปลกตาจนเลื่องลือกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งจนโด่งดังไปทั่วโลกในความเป็น Unseen Thailand หลังจากนั้นค่อยเดินทางไปยังวัดชัยวัฒนาราม ซึ่งแต่เดิมวัดชัยวัฒนารามมีชื่อว่าวัดชัยวัฒนาราม ซึ่งสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือกรุงละแวกหรือพนมเปญในสมัยนั้นจึงใช้คำว่าชัยที่หมายถึงชัยชนะแต่ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดชัยยะวัฒนารามคำว่าชัยยะหมายถึงชัยโย ซึ่งเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองและครอบคลุมรวมทั้งหมดรวมถึงชัยชนะด้วยจุดน่าสนใจคือปรางประธานเป็นปรางประธานของวัดตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสและมีมุมฐานมีปรางทิศประจำอยู่ทั้งสี่มุมโดยมีภาพปูนปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัติต่างๆแต่ก็ได้ชำรุดไปบางส่วนตามกาลเวลาซึ่งวัดชัยวัฒนารามนั้นสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลางแต่ปรางแบบนี้มีลักษณะเหมือนปรางในสมัยอยุธยาตอนต้นซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นการนำเอาพระปรางที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นมาก่อสร้างอีกครั้งหนึ่งใครที่อยากรู้ว่าในสมัยก่อนเรารุ่งเรืองขนาดไหนนั้นต้องแวะมาที่วัดนี้เพราะนอกจากความงดงามแล้วยังมีศิลปะการก่อสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนวัดอื่นๆในยุคสมัยนั้นอีกด้วย แต่หากว่าอยากสัมผัสกับอดีตแห่งกรุงศรีอยุธยาที่ยังคงงดงามยืนยาวมาจนถึงวันนี้โดยไม่ถูกเผาทำลายก็ให้ไปที่วัดหน้าพระเมรุบริเวณนอกเกาะเมืองเพราะนี่เป็นเพียงวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่รอดจากการถูกเผาทำลายอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับสาเหตุนั้นได้มีการบันทึกไว้ที่วัดหน้าพระเมรุว่าเนื่องมาจากตั้งอยู่ใกล้พระราชวังหลวงและพม่ายังได้ใช้วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งกองทัพทำให้ไม่ถูกทำลายด้วยประการทั้งปวงด้วยเหตุนี้วัดหน้าพระเมรุจึงยังคงมีงานศิลปกรรมของอยุธยาแท้ๆตกทอดมาให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ชมกันจนทุกวันนี้ ภายในพระอุโบสถมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดภายนอกฉาบด้วยปูนลงรักปิดทองปางมารวิชัยนอกจากพระพุทธนิมิต Unseen Thailand ที่โด่งดังมากในอยุธยาแล้วยังมีพระคันธารราชที่ประทับอยู่ในวิหารสันเพชรหรือวิหารน้อยเดิมพระคันธารราชเป็นพระพุทธรูปศิลาสีเขียวอายุกว่า 1,500 ปีเชื่อกันว่าหากสักการะบูชาแล้วจะอายุยืนมั่นคงดังศิลา แล้วค่อยกลับมาเที่ยวชมอดีตราชธานีเก่าแก่ของสยามประเทศด้วยการนั่งชมเมืองเก่าที่วังช้างอยุธยาและพะเนียด ซึ่งเส้นทางที่ควานช้างจะนำพาเราไปล้วนแต่เป็นสถานที่สำคัญของชาวเมืองอยุธยาไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองวัดเกตคุ้มขุนแผนวัดพระราม ก่อนที่จะมุ่งตรงสู่จุดหมายสำคัญของการเดินทางมากรุงเก่าครั้งนี้คือการไปร่วมงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
นะครับ ขอลงว่าป่านี้นะครับเป็นวัดบางคอเป็นพระเกจิอาจารย์ปฏิบัติชอบเป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั่วไป นะครับสร้างพระพุทธรูปนะครับ
ซึ่งภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิ การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชน ของดี 16 อำเภอ และกลุ่มจังหวัด ถนนกินเส้น รวบรวมอาหารที่มีเส้นเป็นส่วนประกอบ คัดเลือกมาจากร้านอาหารชื่อดังของทุกอำเภอในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และไปสัมผัสกับการจำลองบรรยากาศเมืองเก่า ด้วยตลาดย้อนยุค มีกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรม โดยใช้ชื่อว่า วิถีไทย วิถีอโยธยา ซึ่งท่านสามารถที่จะเลือกซื้ออาหารและนั่งชมศิลปะการแสดงที่สะท้อนความเป็นไทยมาแต่ครั้งอดีต พร้อมบรรยากาศย้อนยุคที่1 ปีมีครั้งเดียวเท่านั้น ท่องไปในบรรยากาศย้อนยุคในงาน เพลิดเพลินด้วยลักษณะที่โดดเด่นของสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์จนล่วงเลยมาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย กับการแสดงที่เป็นจุดหมายสุดท้าย และเป็นไฮไลท์สำคัญของการจัดงาน คือการแสดงแสงสีเสียงในชื่อชุด ยอยศอโยธยา สถิตฟ้าก้องปฐพี จัดขึ้นบริเวณวัดมหาธาตุ
หนีเร็วหนีหนีเร็วพญาช้างโอยมันลายภูเขาตกมาแล้วหนีเร็วหนีเร็ว
การแสดงสุดอลังการใช้ทั้งคน ช้าง และม้า เป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่สวยงาม จนทำให้เรารู้ถึงความเสียสละของกษัตริย์ไทย และคนไทยในสมัยก่อน ที่ได้ร่วมช่วยกันปกป้องชาติไทยเอาไว้ ถึงแม้จะต้องเสียสละชีวิตของตัวเองก็ตาม ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ยังคงมนต์ขลัง และถ่ายทอดความเป็นราชธานีเก่าได้อย่างตราตรึง และควรค่าแก่การมาสัมผัสให้เห็นได้ด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆ